สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาบอกประโยชน์ของใบหูเสือ ประโยชน์ทางด้านอาหารของใบหูเสือนะคะ ใบหูเสือสามารถนำมาประกอบอาหารได้ แล้วใบหูเสือมีน้ำมันหอมระเหย มีกลิ่นเฉพาะตัว ทำอาหารแล้วอร่อยมากนะคะ ใบหูเสือนี้มากินเป็นอาหารอย่างไรบ้าง มาฟังกันนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สาม ที่แม่มะลิซ้อนจะบอกประโยชน์ด้านอาหารของใบหูเสือ อี พี ที่หนึ่ง เป็นวิธีการปลูกใบหูเสืออย่างละเอียด อี พี ที่สอง เป็นสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพรของใบหูเสือ แล้ว อี พี ที่สาม จะมาบอกว่าใบหูเสือมากินเป็นอาหารได้อย่างไรนะคะ ใบหูเสือนำมากินกับลาบ ลาบเนื้อ ลาบปู ลาบปลา ลาบไก่ ลาบหมู แม้กระทั่งลาบปลานะคะ กินกับลาบปลาได้ทุกชนิด กินกับน้ำพริก ใบหูเสือจะมีน้ำมันหอมระเหยสูงมาก นำมาดับกลิ่นคาวจากปลา เวลาเราทำต้มปลา ต้มปลาทุกชนิด โดยเฉพาะปลาน้ำจืด หรือว่ามาทำกับข้าว มาทำต้มไก่ ต้มเนื้อ เวลาเราใส่ใบหูเสือลงไปนี่จะหอมแล้วดับกลิ่นคาวได้ดีมาก เวลาเราทำต้มยำนะคะ ทำคล้ายๆต้มยำ เวลาเราทำต้มปลาต้มไก่ เราก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอม สิ่งที่ขาดไม่ได้คือใบหูเสือ เรากินเข้าไปเนี่ย น้ำของใบหูเสือจะหอมชื่นใจ เพราะว่าใบหูเสือจะมีน้ำมันหอมระเหยสูงอร่อยมาก ใบหูเสือช่วยย่อย ช่วยดับกลิ่นคาวในอาหาร กลิ่นของใบหูเสือนะคะ จะคล้ายๆกลิ่นของออริกาโน่ที่ใช้โรยหน้าพิซซ่า ดังนั้นถ้าใครที่ชอบกินพิซซ่าโรยหน้าด้วยออริกาโน่ เราก็ไปนำใบหูเสือมาตากแดดให้แห้ง แล้วก็มาบดให้ละเอียด แล้วก็ไปโรยหน้าพิซซ่าแทนออริกาโน่ได้ นอกจากนี้ใบหูเสือยังนำไปแกงจืด เป็นแกงจืดหมูสับใบหูเสือ ก็โดยการเรานำหมูสับมาสับให้ละเอียด แล้วก็มาคลุกเคล้ากับกระเทียมพริกไทยคลุกเคล้ากับใบหูเสือ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆคล้ายๆหมูบะช่อ ลงน้ำแกงจืดใส่เต้าหู้ใส่วุ้นเส้นลงไป แกงจืดหมูสับใบหูเสือ หมูบะช่อหูเสือจะอร่อยมากเนื่องจากมีน้ำมันหอมระเหยสูง เหมาะสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ที่เป็นไข้หวัดเจ็บคอมีอาการไอแล้วก็ต่อมทอนซิลอักเสบ สามารถกินแกงจืดหมูสับบะช่อได้ แก้ไข้หวัดได้หรือจะนำมาต้มปลา ต้มไก่ แล้วก็ใส่ใบหูเสือ ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ลงไป ก็จะทำให้ลดกลิ่นคาวในอาหาร ทำให้กับข้าวของเรากลมกล่อมนะคะ ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนมาเล่าเรื่องใบหูเสือประกอบอาหารได้ใน อี พี สาม คงสิ้นสุดใบหูเสือ อี พี สาม เพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้า หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ